สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงแบบนี้นะครับโอ้โหคาร์โลอันเชล็อตติครับจ่อทำสถิติคว้าแชมป์ห้าลีกใหญ่ยุโรปนะครับโอ้โหคนแรกเลยนะครับ คาร์โลอันเชล็อตติครับกุนซือเรอัลมาดริดครับหรือว่าราชันชุดขาวนะครับใกล้ทำสถิติเป็นโค้ชคนแรกนะครับที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของทั้งอิตาลีอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสแล้วก็สเปนนะครับโอ้โหสุดจัดจริงๆนะครับ ราชันชุดขาวครับบุกชนะโอซาซูน่าครับออกมาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับในศึกลาลิก้าครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับโดยตอนนี้เนี่ยโลสบาลังโกสนะครับนำโด่งเป็นจ่าฝูงและเข้าใกล้แชมป์ลีกสูงสุดสเปนเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ กุนซือวัยหกสิบสองปีครับเคยพาเรอัลมาดริดครับคว้าแชมป์โกปาเดเรสเปนิชซุปเปอร์คัพนะครับแชมเปี้ยนลีกสโมสรโลกและยูโรเปียนซุปเปอร์คัพนะครับระหว่างทำหน้าที่เมื่อซีซั่น สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า แต่ช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยพลาดแชมป์ลาลิก้านะครับ แต่ตอนนี้ครับโลสบลังโกสครับกำลังเข้าใกล้แชมป์ลาลิก้าเข้าไปทุกทีแล้วนะครับส่งผลให้เทรนเนอร์ชาวอิตาลีเนี่ยกำลังจะสร้างประวัติศาสตร์เป็นคนแรกครับที่คุมทีมได้แชมป์เนี่ยครบห้าลีกใหญ่ยุโรปนะครับโอ้โหสุดจัดจริงๆนะครับสำหรับอันเชล็อตติ อันเช่ครับเคยพาเอซีมิลานครับคว้าแชมป์ซีเรียอาครับก่อนจะโยกไปคุมเชลซีและได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ต่อด้วยปารีสแซงต์แชร์แมงครับที่คว้าแชมป์ลีกเอิงเมื่อซีซั่น สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม หลังจากอันเชล็อตติครับย้ายไปคุมทีมไบเยิร์นมิวนิกครับเสือใต้ครับและประสบความสำเร็จได้แชมป์บุนเดสลีกาเมื่อปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ครับส่งผลให้กุนซือวัย หกสิบสอง ปีเนี่ยที่ตอนนี้ใกล้จะคว้าแชมป์ลาลิก้ามาครองและหากไม่มีอะไรผิดพลาดอันเช่จะกลายเป็นเทรนเนอร์คนแรกนะครับที่ได้แชมป์ลีกสูงสุดของลีกใหญ่ครับยุโรปเนี่ยครบทั้งห้าประเทศเลยทีเดียวนะครับโอ้โห สุดจัดจริงๆนะครับสำหรับคาร์โลอันเชล็อตตินะครับถ้าสมมุติปีนี้นะครับเรอัลมาดริดได้แชมป์ลาลิก้าแสดงว่าเขาจะเป็น โค้ชคนแรกนะครับที่ได้แชมป์ครบทั้งห้าประเทศนะครับแชมป์ลีกนะครับ โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกสำหรับโอ้โหสถิติของอันเช่นะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาครับอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะเพราะตอนนี้เรอัลมาดริดก็ใกล้แชมป์เข้าไปทุกทีแล้วนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเที่ยงครับสวีดัสสวัสดีครับ